มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เมนูของเราในวันนี้นะคะโอ้นี่
ใช่ค่ะ
นี่บริงไปไหมเนี่ย
บริงมากเลยอ่ะ
เออชมพูมากเลยนะจะไปไหนเนี่ย
ฮันยองอาเซโย
ให้ <laughs> ไอ้นี่เกาหลีนี่ญี่ปุ่นนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราต้องขอบอกว่าเมนูที่เราจะทำให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ
<laughs> เออ
เป็นเมนูที่ต้องบอกว่ารวดเร็ว และการเผาผลาญดีมากมีประโยชน์ด้วยนั่นก็คือแซนด์วิชไข่นั่นเองอ่ะคุณแม่บางท่านนะคะ
รวดเร็ว ดีมาก ใช่ค่ะ
บอกว่าเช้าๆจะให้ลูกกินอะไรดี เอาให้เร็วที่สุดนี่แหละค่ะเร็วสุดเลย
เร็วสุดจริง
นะคะอ้าวมีอะไรบ้าง
ก็มีส่วนผสมที่เราควรจะเตรียมนะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็มีนี่แตงกวามะเขือเทศซึ่งคุณจะดัดแปลงเป็นแตงกวาลูกเล็กมะเขือเทศลูกเล็กอะไรก็แล้วแต่
อืม อ่ะได้ได้หมดเลย
มีแฮม
ค่ะ
แฮมแผ่นๆแบบนี้จะพริกหรือไม่พริกก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ
อ่า นะคะ ถ้าเป็นน้องหนูเนี่ยก็ไม่ต้องพลิกนะ
ถูกหรือจะเป็นแบบเป็นเบคอนแผ่นเหลี่ยมๆได้เลยนะคะ
ได้หมดเลยนะคะ
แล้วก็จะเพิ่มชีสก็ได้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้รสชาติมันดีมากขึ้น
อ่าชีสแผ่นๆก็ได้อืม
ถูกต้องน้ำสลัดค่ะจะเป็นน้ำสลัดรสอะไรก็ได้
ค่ะ อ่าแล้วแต่คุณชอบค่ะ
นะคะ แต่วันนี้ที่เราเลือกมาเป็นน้ำสลัดแบบชีสเลย
นี
แต่เป็นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
่
fat free
แน่เจ้า
fat free เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ่านะคะ ไม่อ้วนอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญไข่ควรจะมีไข่เพราะต้องมีโปรตีน
ใช่แล้ว ตอนเช้าเนี่ยเราต้องใช้พลังงานค่ะนะคะเอามาเริ่มกันเลย
อืม ค่ะ เริ่มกันเลย
อย่างแรก
คือต้องหั่นไข่ หั่นไข่ซอยไข่ก่อน ซอยไข่
นะคะซอยไข่นะคะ
ซอยไข่เสร็จแล้วเราก็จะบดไข่
อ่า
เออ
เราซอยไข่ให้เป็น
ให้เป็นแล้วแต่คุณผู้ชมจะเป็นลูกเต๋าเล็กๆอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบดตีเข้ากับน้ำสลัดค่ะ
อ่า นะคะ ก็กลายเป็นเอ่อน้ำสลัดไข่ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะได้ความอร่อยและเข้มข้นมากกว่าพี่สาเหมือนเราใส่ไข่ลงไปสดๆอย่างนี้ไง
เออ คือมันไม่เหมือนกับที่ดิฉันน่ะเอาไข่แดงไปทำน้ำสลัด
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้มันจะมีไข่ขาวอยู่ด้วย มันก็จะเหมือนมีเนื้อเนื้อหน่อยนะเออ
ถูกต้อง
มันจะอร่อยนิดนึงได้ค่ะ
พี่สาขาช่วยน้องแกะนะอันนี้เราเป็น
โฮลวีต
โฮลวีตซึ่งถ้าเป็นเราเราจะตัดขอบพี่สาตัดไหมน้องตัดอ่ะน้องเป็นคนชอบตัด
อ่า หรอตัดหรอ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าขอบขนมปังมีประโยชน์มากนะจ๊ะ
นี่
อืม
นี่ค่ะเราจะได้ไข่ไข่แดง ไข่ต้มกับน้ำสลัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราตี
คุณจะตัดไหม
ตีให้มันเข้ากันเออลดลดลดจริง ๆ แล้วไข่ขาวเราก็หั่นให้มันหรือเราจะใช้แบบเป็นอย่างนี้ก็ได้ จริง ๆ ถ้าที่บ้านมีเครื่องปั่นปั่นรวมกันไปเลยจบ
ได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเอาใจแพตตี้เขาหน่อยหนึ่งนะคะ
ง่ายๆลดลด
ก็คือตัดขอบให้เขานิดหนึ่ง
ใช่
มีดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดขอบนะคะ อยากความสวยงามของคุณนะมีดควรคมนะคะ
ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามอ่ะตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้อง นะคะ
เอากี่ชั้นดี
เราก็เตรียมเครื่อง เอากี่ชั้นดีพี่สาเราเอาไม่ต้องตัดขอบสักสักคู่หนึ่งก็ได้เออ
เอาอีก อีกนิดหนึ่งก็ได้นะ อ่ะได้อย่างนี้นะ
แล้วพี่สาก็หั่นแตงกวากับเอ่ออะไรนะมะเขือเทศเลยค่ะ
อ่ะได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันเอาขอบลงนี่ก่อนนะ
ตกแต่งให้สวยงามค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้นะ ศูนย์ส เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง และ ห้าศูนย์แปดแปด นะคะ รวมไปถึง เอส เอ็ม เอส อย่าลืมประเด็น ไดเอท
ค่ะ
เขาบอกว่าเมนูไดเอทของคุณเนี่ยเป็นเมนูอะไรอืม
อืม นี่ขอบห้ามทิ้งนะ เพราะรู้ป่ะว่าเอาไปทำอะไรได้
ทำอะไรได้
ตัดเป็นลูกเต๋าแล้วเอาไปทอดได
ลอด
้ เออ นะคะ สำหรับใครที่อยากจะกินขนมปังกรอบๆนะได้เลย
นี่ไง ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยการซอยไข่เนี่ยสับไข่เนี่ยถ้าใช้เป็นแบบการปั่นอ่ะมันจะดีกว่า
ค่ะ อืมมันจะ
หรือถ้าเราจะซอยเป็นลูกเต๋าเนี่ยต้องใช้เวลานานค่ะคุณแม่ ลูกคิดว่าเวลาคงไม่พอ
อ๋อ นะคะ อ่ะ แตงกวาของเราเยอะไหม
แตงกวาเอาแบบประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พอสวยงามนะคะอ่ะเอาแค่นี้พอ
พอสวยงามถ้ามีหัวหอมใหญ่ใส่หัวหอมก็ได้แต่เด็กๆอาจจะไม่ชอบนะเพราะกลิ่นมันแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว อ่ะเราใส่อะไรก่อน คุณทาขนมปังก่อนไหม
นี่ค่ะพี่สา
อ่ะ คุณทาเลยอ่ะ
เราจะเริ่มจากแผ่นใหญ่แล้วกันเนาะ
คุณ มาทางนี้ อือหือ
ทาขนมปังนะคะด้วยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำสลัดแล้วก็ไข่แดงแบบนี้อืมมันรสจังเลยอะมันน่ากินอะ
เออ เดี๋ยวเรากินเลยนะคะ
เดี๋ยวเรากินโชว์เลยคุณผู้ชม
อ่ะ นี่นะคะ นี่คือแตงกวาของคุณ
นี่มันจะได้โปรตีนขนาดไหนคุณลองนึกดูสิตอนเช้าๆไข่ต้มกับโฮลวีตแบบนี้แล้วเราก็วางด้วยแฮมก่อนเลย
อืม อ่ะ
คั่วลงไปหนึ่งแผ่นเต็มๆอย่างเงี้ย
นะคะเอามะเขือเทศไหม
ใช่ค่ะตกแต่งด้วยแตงกวาเบาๆ
อ่ะมะเขือเทศ
แล้วก็มะเขือเทศแผ่นใหญ่ๆ
อ่า
อืม
นี่นะคะ มะเขือเทศเรียบร้อย
เก๋ไหม
อ่า อย่างนี้
หุยดูเหมือนแบบเป็นแซนด์วิชน่ะ
นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครนะชอบน้ำสลัดใส่ข้างบนอีกก็ได้นะ
เห็นไหม
ไม่มีปัญหานะคะ
ใช่โอราดไปอีกดีกว่า
เออ คุณเอาแตงกวานี้ออกเถอะ
เอาออกเถอะเพราะรู้สึกว่านูนมาก
อ่า นี่ใส่ไปเลยนะคะ
มันจะได้ความเป็นไข่มาก
หรือ ใครใครไม่อยากเป็นไข่ต้มแบบนี้ คุณอาจจะดาวไข่ดาวก็ได้ แต่ว่าทอดไข่ดาวแบบน้ำนะ
เออ
ไม่ได้ทอดน้ำมันนะ เออนะคะ
ใช่
นี่ไง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือใครชอบผักกาดหอม
ค่ะ
อ่ะ ได้เลยนะคะ มา มันจะ มันจะเหมือนแบบว่าเป็นประดับด้วยนะ
อืม
นิดหนึ่งนะคะ
แต่แพตตี้กำลังคิดว่าเดี๋ยวแพตตี้จะทำอันเล็กนี้ยังไงเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะผ่า
ขอตกแต่งก่อนเอ
นิดหนึ่งนะ
อ
อันนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นอาหารค็อกเทลตอนเย็นได้เหมือนกันอืม
ได้นี่ไงกำลังคิดว่ามันควรจะเป็นค็อกเทลยังไงดีอย่างนี้เดี๋ยวนะคะ
นะคะ อ่ะ
คุณแม่ค่ะใหญ่มากต้องบอก
ตัดมา ค่ะ ได้เลย
ต้องให้บางนิดนึง
นะคะ
เพราะไม่งั้นจะนูนเกิน
อ่า อันนี้นะคะต้องบอกว่าคุณเนี่ยควรจะมีนะคะของที่มีประโยชน์มากๆเนี่ยเข้าสู่ร่างกายตอนเช้านะ
วุ้ย ถูกค่ะ
แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าการอดอาหารเช้าเป็นสิ่งที่ผิดอย่างมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าตอนเช้าเราต้องใช้พลังงานเยอะไง กว่าจะถึงกลางวันนี่โอ้ยโหยเลยนะ ต้องบอกเลยนะคะ
จริง อยากจะทำให้มันเป็นแบบสวยงาม
เออนะ อ่ะโปะกันเข้าไป
โปะหัวไม่ต้องกินแตงกวากินแค่นี้พอรอด
เนี่ยเพราะว่า อ่าแค่นี้ แค่นี้แล้วพอเลย
นี่ไงเราก็จัดใส่จานวางอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาผักเนี่ยเดี๋ยวนะคะเราจะต้องหั่นผักเราอาจจะต้องจัดเรียงคุณผู้ชมให้มันดูมีอะไรนิดนึงเอ
นะคะ อ่ะ อ่ะเลยเชิญค่ะ เชิญค่ะคุณ
อ
แต่ดิฉันเนี่ย
ทำไมฮะหิวเหรอฮะ
ดิฉันคิดคิดอย่างหนึ่งละ
ว่าจะกินเหรอฮะ
ว่าจะกินละ <laughs> ดิฉันจะกินละนะคะ
ทำไมฮะจะทำอะไรฮะ
คุณผู้ชม
คืออย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถ create เมนูเองได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเอ่อเมนูอื่นๆที่
อืม
ที่มีประโยชน์ในตอนเช้าแล้วทำง่ายกว่านี้มีไหมก็อาจจะมีนะสำหรับบางคนแต่อันเนี้ยได้สารอาหารครบถ้วนมาก
ค่ะ มีมีมี แล้วมันเร็ว
แล้วเร็วใช่ถูกต้องคุณ
เออ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
โอ้คุณแม่บางคนอาจจะไม่นึกเนาะนึกไม่ถึงแบบว่าเฮ้ยทำ
เออ นึกไม่ออกมากกว่า
ทำอะไรให้ลูกกินตอนเช้าดีวะ
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันรีบไงโอ้ไหนจะแบบต้องปลุกคุณลูกอีก
ใช่
โอ้คุณลูกเดี๋ยวคุณแม่หนูยังไม่อยากตื่นคุณแม่ครับขออีกนิดนึงมีนะ
ม
คุณแม่ก็โมโหจ้ะคราวนี้ไม่มีไม่มีหัวที่จะไปคิดแล้วจ้ะเมนูตอนเช้าของลูกนะ
ี อืม
เออ แต่บ้านไหนมีแม่มงแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณลูกก็ได้ได้อยู่
ก็ดีไป สบายไปถ้ามีแม่บ้านก็สบายไปนะคะ
เออ นะคะเนี่ยคุณราดน้ำสลัดได้ไหม
ใช่เนี่ยกำลังจะคิดว่าจะราดน้ำสลัดลงไป
เออ คุณราดเลย อย่างนั้น
ดิฉันว่าดิฉันราดเป็นน้ำสลัดปกติดีกว่า
ใช่แล้วถูกต้อง
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่ราดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
เพราะเวลาเสิร์ฟมันจะต้องดูสวยงามไง
ที่สุด เออ
นี่ไงแบบนี้ไงสวยงาม
ดิฉันจะบอกว่าการตกแต่งเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยากรับประทานนะคะคุณ
ถูกต้อง
เออถ้าเกิดว่า เฮ้ย กินไปวันๆเถอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็นะ
ใช
เอาอะไรให้กับร่างกายให้ดูแบบว่าจรรโลงนิดนึง
่ ถูกอ่ะพี่สาจะคิดทำอะไรจะไม่กินแฮมใช่ไหมจะทำอะไร
อย่างเช่นดิฉัน ฮะ อะไร
บอกน้องแบบนี้ว่าจะทำอะไร
ก็ดิฉันจะกินไง อ่ะ
จะกินเลยเหรอ
ตักมา
แต่อันนี้เหรอฮะ
อ่ะ ตักมาแล้วถือไว้ก่อน
แล้วยังไง
เพราะว่าดิฉันมีอีกเมนูที่ดิฉันจะต้องทำ
เอากำอ่ะเลิศ
<laughs> ห้ามกินด้วย
นี่เดี๋ยวก่อนนะเมนูนี้จริงๆต้องทำเมนูนี้ก่อนเพราะอันนี้มันต้องกินตอนท้องว่าง
อ่ะจริงเหรอก็บอกว่าให้ถือไว้ก่อนไงว่ายังไม่กินไง
โอ้คุณแม่ อ่ะถือว่า ฉันน่าหิวมากเลยตอนนี้ฉันบอกตรง
เออนะคะอ่ะ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นการดีท็อกลำไส้
เลิศ
นะคะเป็นอาหารเช้าที่แพตตี้บอกว่าแพตตี้คิดเองและแพตตี้ทำทุกเช้า เพราะฉะนั้นเราควรจะมาแบ่งปันกันนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเรื่องของลำไส้ใครมีลำไส้แบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม
กินอะไรเข้าไปแล้วอุ้ยทำไมมันรู้สึกมันมันมวนท้องจังท้องเสียบ่อยจังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะล้างลำไส้บ้างนะอืม
อืม จะบอกว่าคิดเองอะคิดที่จะเอามาออกรายการแต่ไม่ได้เป็นคนคิดสูตรเองหรอกคุณผู้ชมสูตรนี้นะคะมาจากแพทย์ของต่างประเทศเขาบอกว่าการรับประทานโยเกิร์ตแล้วก็นมสด
เออ ค่ะ อืม อืม
บวกกับน้ำผึ้งและมะนาวเนี่ยนะคะมันจะช่วยให้เป็นการดีท็อกลำไส้แบบได้ผล
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาละ
นะคุณผู้ชมจริงๆแต่ธรรมชาติเลย
ตอนนี้มาละ โยเกิร์ตนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ขอเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติรสธรรมชาติแต่เน้นเลยว่าถ้า
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ดีมาก
ใช่แล้วค่ะเทลงไปเลยนะคะ
สด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอืม
ครึ่งหนึ่ง
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าไม่ครึ่งหรอกหมดเลยคุณแม่
อ่ะหมดเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้อันเล็กนะคะ
ค่ะ จะบอกว่าอะไรนะคุณผู้ชมคืออย่างนี้นะถ้าคุณผู้ชมกินนะคุณผู้ชมจะบอกเลยว่ามันอร่อยเหมือนกินไอติมละละลายแล้วอะจริงๆ
ว่า จริงป่ะ จริงป่ะ
ไม่ไม่อันเดียวอันเดียว
นี่ดิฉัน อ่ะเหรอ
อ๋อสองแก้วใช่ไหม
อ่ะไม่เอาใช่ไหม <laughs> ไม่เอาอ่ะทำให้ไม่เอาด้วยอ่ะเออ
อ่ะเอาค่ะคุณแม่ค่ะขอโทษค่ะ แร ง
แรงนะ
เออ
อ่ะ
นะ ก็คุณผู้ชมสามารถเลือกได้คืออย่างนี้ค่ะ การเลือกรับประทานเนี่ยคุณอาจจะเลือกตามแคลอรี่ เดี๋ยวจะสอนให้เลือกก่อนดีกว่า
อ่ะได้เลยนะคะดูที่ฉลากนะด้านหลัง
แบบนี้ นะคะคุณผู้ชม ถ้าอยากลดน้ำหนักนะคะ คุณผู้ชมเลือกนี่เลยค่ะ อ่ะซูมมากล้อง นี่ซูมตรงนี้ก่อน
อ่ะซูมไป
อันนี้เป็นวิธีการเลือกอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ เพราะแพตตี้ทำแบบนี้น้ำหนักลงมา สามกิโลภายในหนึ่งเดือนนะ แต่ว่าเราไม่เอาแบบควบนะ
อืม
เอาแบบพอดีพอดีไม่โหยมากการดูตรงนี้คุณผู้ชม
อ่ะ ใช่ใช่
เขาให้ดูจำนวนหน่วยบริโภคต่อหนึ่งถ้วย
ค่ะ
ต่อถ้วยเนี่ย
อืม
ถ้าเขียนเลขหนึ่งก็คือหนึ่งคน
ค่ะ
หนึ่งครั้งนะคะ
อ่า
พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่
อุ้ยนิดหน่อยเองกินแล้วไม่ผิด
จากไขมัน ถูก แต่พลังงานจากไขมัน
<laughs>
สามสิบห้า กิโลแคลอรี่ อันนี้ก็ถือว่าสำหรับเราอาจจะเยอะเบาๆ
เออที่สุดนะคะ
แต่ไม่เป็นไรในตอนเช้า
อ่ะต่อมานม
ค่ะ เติมนมไม่ต้องหมดค่ะคุณแม่
ไม่หมดสิคะคุณเพราะว่าต้องเติมอันนี้ด้วยค่ะ
เออเลิศค่ะ
อ่าพอดีเลยเห็นไหม
เอ
อ่าโอเค
อ แล้วก็ตีให้เข้ากันสุดๆ
นี่นะคะ คนเลย
คนให้เข้ากันเลยนะคะ
อย่างนี้เลยนะคะ
นี่
จะเป็นนมโยเกิร์ต
ใช่ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยมาก
อ่า
ถ้านมอ่ะเลือกได้ให้เป็นนมเอ่อ low fat เหมือนกัน
นมปกติอืม
นมปกติไม่รสหวานนะคะ เอาเป็นรสจืด
นะคะ
ห้ามเป็นรสหวานเด็ดขาด
ธรรมชาติธรรมชาติ
ถูกต้อง
อ่ะตอนนี้
ตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา
นี่ค่ะน้ำผึ้งนะคะแล้วแต่นะคะไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยี่ห้อเดียวกันนะ
ถูก
เอาที่เป็นคุณมีอยู่ก็ได้บางคนมีน้ำผึ้งเดือนห้านะดีมากนะ
มันแรงตรงน้ำผึ้งเดือนห้าหรอคุณแม่
โอ้ ดีมากดิฉันมีด้วย
อาจจะเป็นคุณยายหาบมาขายบูบาว
อ่ะ นี่นะคะมี
แต่บางคนเนี่ยชอบหวานใช้หวานได้นะ แต่ว่าก็หวานเยอะไปก็ไม่ดีนะ
เอาหวานได้เหรอ อย่าเลยแค่ช้อนเดียวดีกว่านะคะตามสูตรไปก่อนถ้าเกิดหวานคุณไปใส่ทีหลังก็แล้วกัน
ช้อนเดียวพอ ถูกค่ะคุณแม่คุณแม่คนเลยค่ะ
โอเค เอานะคะคน
คุณแม่ต้องคนทั้งสองแก้วลดมาก
โอ้ที่สุด
แล้วทริคนะคะคุณผู้ชม ทริคก็คือที่พี่สาทำอยู่ถูกต้อง พี่สาคนจนละลายเรียบร้อย
อืม
พอบีบมะนาวปุ๊บ คนปุ๊บกินจนหมดทันทีค่ะ
อ้าวนี่ก็ต้องกินจนหมดทันทีเหรอ
ถูกหลังจากบีบมะนาวคนปุ๊บกินทันที
อ้าวแม่เจ้า อ้าวเหรอ
จนหมด ถ้าตั้งทิ้งไว้วิตามินกับ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น
อย่างสิ่ง
ของคุณเอาไป
นั่นไง
มะนาวคุณ
ขอชิมก่อน
อ่ามะนาวคุณ
มะนาวฉัน
อ่าแล้วมะนาวดิฉันโอเค
อ้าว เรามาแข่งกันอย่างนี้เหรอ
อ่าแล้วช้อนดิฉัน
เดี๋ยวฉันชิมก่อน
แล้วดิฉันบีบลงไป
อืมลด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 
อ่านะคะบีบลงไปอย่างนี้ปั๊บรีบคนเลยใช่ไหม
รีบคนเลยเดี๋ยวฉันขอสองอัน
รีบคนนะคะ
คนเลยค่ะ
ปั๊บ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 พอคนเสร็จแล้ว
กินเลยให้หมดทีเดียวค่ะ
กินเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันตีตั๋วไปก่อนนะ
ตีตัวเลยค่ะป้ายเออเลิศให้พี่สากินก่อนเลย
ตีตั๋วไปเลยอ้าว
หมดเลยทีเดียวคุณผู้ชมดูนะ เพราะว่าเขาบอกว่าวิตามินซีในมะนาวเนี่ย มันจะคงอยู่ก็ต่อเมื่อคุณกินทันทีจนหมด แล้วมันจะช่วยดีท็อกจริงๆ เมื่อกินหมดด้วยจริงๆ
โอ๊ยปวดท้อง
ยัง
เอายัง <laughs>
มันก็เร็วไป
ดิฉันแบบโอ๊ยนึกว่าหมดเอ้ย คุณผู้ชมจะบอกว่า รสชาติมันดีมากนะ รสชาติดีมากจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นเลย
อร่อย เหมือนไอติมปะ
นี่ถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่ได้ไหมอะดิฉันชอบเป็นคนชอบนมสตรอเบอรี่อะ
ไม่เอาต้องเป็นนมสดไม่งั้นมันดีท็อกไม่ได
ไม่ได้เหรอ เอาเห้รอต้องเป็นนมสดเหรอเอาไง
เป็นนมสดทุกอย่างธรรมชาติมาก ต้องจืด
เอาเหรอ
จืดและธรรมชาติเท่านั้นโน
เอาเหรอโนเลยใช่ไหม
ถ้าจะดีท็อกหรือจะกินอร่อยคะ ดีๆ
<laughs> ดิฉันก็อยากจะอร่อยบ้างอะไรบ้างโยเกิร์ตมีแบบโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยได้ไหม
อุ้ยมันอร่อยมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
เพราะว่าอร่อยแล้วกิน พอเรากินแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเช้าเราอิ่มแล้วอะ
เฮ้ยนี่นี่ถ้าเกิดว่ากินตอนเย็นแบบนี้เนี่ยมันจะปูดปราดไหมเนี่ย
ก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆเช้าดีที่สุด
เช้าดีที่สุด
แล้วรู้ไหมคะว่าไม่ใช่แค่ดีท็อกนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรลดหน้าท้องด้วยค่ะ
อืม เฮ้ยจริงดิโอ้ถึงว่าเรียบเชียว
จริงค่ะ ยังเพราะเรียบอยู่แล้วไหมเราอะจะเรียบไปไหนเนี่ย
อ่ะใครนะคะที่อยากได้สูตรแบบนี้นะคะอ่ะทั้งพลังงานนะคะตอนเช้าได้แบบนี้ทำง่ายด้วยนะคะเผาผลาญร่างกายมีพลังงานโปรตีนเยอะแยะมากมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการดีท็อกลำไส้
อืม ใช่
ง่ายๆนะคะเราสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมสิ่งดีๆแบบนี้อย่าลืมนำไปทำด้วยอืม
แล้วเราจะมีมาอีกเยอะแยะมากมายพี่สาเชื่อไหมว่ามีผลไม้อีกหลายอย่างที่เราเอามาทำโอ้ยมันเยอะน้องไม่อยากจะพูดมันเยอะในหัวน้องอะ
ใช่แล้วค่ะ อืม จริงป่ะจริงๆอ่ะพี่มีสูตรของพี่ด้วยนะแล้วหลายคนเนี่ยก็ชอบด้วยผลไม้ห้าอย่างมาปั่นรวมกันกินแล้วผิวสวยบริ้งเลยเอออ่ะสัญญาสัญญาทำง่ายมี
นั่นไง ครั้งหน้าสัญญาก่อน เออเครื่องปั่นมีปะวะเรามีเครื่องอ้า
เออเราจะมาทำสมูทตี้ผลไม้ห้าอย่างทำเพื่อผิวสวยบริ้งบริ้งเออดี
ย เลิศ เลิศกินกันให้เต็มที่ไปเลยเขาบอกว่าสลัดผักรวมกับน้ำผลไม้ปั่นค่ะ
ใช่แล้ว นี่ไงเหมือนกันเหมือนกันจริงๆเนี่ยไอ้ผลไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณน่ะอยากจะใส่ผักลงไปด้วยได้นะ
หรอ ค่ะ
สมมุติว่าผักของคุณเนี่ยมันมีกลิ่นหืน
อืม
เออมันมีกลิ่นหืนอย่างพวกขึ้นช่ายพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่กินดีมากนะคุณก็ใช้ผลไม้ที่ไม่ใช่รสหวาน
อืม ค่ะ
คุณใช้ผลไม้รสเปรี้ยวลงไปกลบ
อืม
จบเลย
จบเลยเนาะ
ไม่มีกลิ่นเลยใช่เพ่ราะว่าดิฉันก็ปั่นกับบรอกโคลีเหมือนกัน
ใช ถูกต้อง
อ่านะคะ
อ่าอยากจะแถมให้อีกสักหนึ่งอย่างแล้วกันเนาะ
อะไรคะคุณ
สำหรับเมนู
แต่ตอนนี้ดิฉันกินได้แล้วใช่ไหม
อ่ะรับประทานเลยค่ะคุณแม่
อ่าขอบพระคุณมาก
เดี๋ยวแถมให้แล้วกันนะคะสำหรับเมนูที่ทานง่ายเอามีดหายไปไหนแล้วคะคุณ
อ่ะ อ่ะแล้วมีดอยู่นี่ค่ะคุณ
เออนี่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่าจะบอกว่านี่มันจะจะดูเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
Italian food
อื
ก็กินง่ายแล้วก็สบายอารมณ์เหมือนกันอันนี้
ม นี่ของดิฉันนะ
อืม
สลัดของดิฉันอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ป๊าบเนี่ยดิฉันขอใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงได้ไหม
ฮะมันจะอร่อยเหรอเห็นไหม mix and match ได้ตลอด
ได้ได้หมดแหละทุกอย่าง
นี่ไงนี่ไง
จริงๆน้ำผึ้งเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดคุณริมฝีปากแห้งเป็นขุย
ค่ะ
อ่าคุณใช้น้ำผึ้งเนี่ยนะคะทาบนบริเวณริมริมฝีปากของคุณอ่านะคะพอทาเสร็จแล้วเนี่ยทาไว้แล้วนอนเลย
อืม
ตอนเช้ามานุ่มชุ่มชื้น
น้ำน้ำผึ้งนี่ใช่ไหมคุณแม่
นี่ น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้ง
รสมากเลยนะ
อืมแต่ต้องนี่แต่ไม่ต้องทาเยอะนะเดี๋ยวมดขึ้นปาก
เก๋มากอืม ทำไมอะคะ อุ้ย ใครจะไปทานเยอะขนาดนั้นล่ะคุณแม่
เอาบางคนไม่รู้นี่เหมือนน้ำสามลิตรไง
อ๋อเออกินทีเดียวเลยนะตายนะคะเช้าคุณมา
เออนี่แบบมาร์กเอาไว้ ตื่นเช้าขึ้นมาอุ้ยตายแล้วทำไมแบบว่าปากของฉันแบบมีแบบเป็นเหมือนกับว่าไปฉีดมาอะไรอย่างนี้
เออเจอไปหมด
โอ้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมดกัด
หมดเออเลิกขอบคุณค่ะ
เอออันนี้คุณทำอะไรของคุณ
เอาดิฉันจะทำเป็นนี่เลยค่ะเหมือนกับเออจะบอกว่าไงเดียเหมือนกับ
เออ
เอ๊ะจะบอกว่าสลัดก็ก็สลัดก็คงไม่ใช่นะ
อิตาเลียนเหรอ เออแต่จริงๆแล้วควรจะมีผักเยอะกว่านี้ไหม
ใช่ก็ใส่ผักนี่ไงก็คิดถึงถ้ามีผักกาดนะผักกาดขาวผักกาดแก้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอเราทำอันนี้เสร็จแล้วเราเอาผักกาดแก้วเนี่ยวางคุณผู้ชมนี่นะแพตตี้ทำให้ดูไปก่อนนะแล้วคุณผู้ชมนึกถึงนึกภาพตามนะคะถ้ามีผักกาดแก้ว
อืม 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 อืม
ผักกาด ที่แบบวางผักอะวางจานผักอะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ยใส่เป็นคำคำ
อ๋อเป็นเมี่ยงเหรอ
ทำ ทำเหมือนเป็นเมี่ยงอยู่กับผักื
อ ม
เป็นสลัดได้หรือจะเอาเป็นรองจานแล้วเอาอันเนี้ยวางตรงกลางก็กินเป็นแบบเหมือนเป็นค็อกเทลอะ
อืม
เคยกินเป็นค็อกเทลแบบเนี้ยเห็นไหม
อืมคุณรู้ป่ะ
ค่ะ
เอาน้ำผึ้งใส่อร่อยเลย
ใส่กันเนี้ยเหรอ
นี่ไงฉันกินอยู่อร่อยเลย
พี่สากินอะไรอ่ะนี่เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเออ
เฮ้ย อร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม
พี่แถมให้นะเนี่ย นี่ไม่เคยแถมให้ใครเลยนะเนี่ยไม่ได้บอกผ่านนะราคาเนี้ยนะบอกไว้ก่อนนะ
นี่อร่อยมากนะ จริงเหรอ <laughs>
เอออ่ะเดี๋ยวทำเสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะใช้จานนี้
อ่ะแล้วยังไงต่อเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวจะตกแต่งให้สวยงามเลยคุณแม
เอ่อ
ดิฉันเป็นคน create เรื่องอาหารมากนะจริงๆเป็นคนชอบทำอาหารไทยอ่ะ
เอาเหรอ
แต่ว่าไม่มีครัวไทยอยากทำรายการอาหารมานานแล้วก็เลยใช้รายการนี้เป็นบันไดไต่เต้า
อืม อืมหืม
ที่จะไปสู่รายการอาหารในครั้งต่อไป
นั่นไงอืมฝากงานกันเลยทีเดียว
มันเลิศมันเลิศฝากงานกันเลยทีเดียว
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืม
คุณเออพี่สาพี่สาเคยเคยได้ยินเอ่อประโยชน์ของน้ำผึ้งมีเรื่องอะไรบ้างคะนอกจากจะทาริมฝีปากแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ ทาริมฝีปากเหรออุ๊ยน้ำผึ้งก็มีหลายอย่างนะทาผิวก็ได้นะ
ทาผิวได้ไหม
มาร์กหน้าก็ได้นะ
มามาร์กหน้าได้ด้วยเหรอ
เออ มาร์กหน้าได้โอ้นุ่มชุ่มชื้นค่ะคุณ
จริงเหรอ ลดลดลด
แตงกงแตงกวาเนี่ยเหลือๆเนี่ยได้หมดเลย
อ๋ออยากรู้ว่าทำไมแตงกวามันทำให้ตาหายเหี่ยวอ่ะน้องอยากรู้มากเลยอ่ะ
อ้าวก็มันเป็นแบบว่าพืชเย็นเนาะ
อืมอืมอืม
เออเอาไปชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้วมันก็มีสารของมันอยู่เออไม่งั้นเขาจะเอามาทำคงทำครีมหรือไง
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
ครีมบำรุงผิวน่ะ
ใช่ไหม
สำหรับคนผิวแห้งน่ะ
เออนี่ไงเห็นไหม
เออนะคะ นี่นะเป็นสลัดนะ โอ้ยเป็นอิตาเลียนน่ะ
เออเป็นแบบ เป็นค็อกเทลปะล่ะนี่ไงคุณผู้ชมแน่นเนืองไปหมดเห็นไหมล่ะ
เอ อนะ อ๋อสวยอยู่ สวยอยู่
เนืองแน่นไปด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะดิ
ปรบมือขึ้นมาตรงนี้เอาวางตรงนี้อันนี้สวยๆเออ
อ่านี่นะฮะ อ่ะวางสวยๆนะ
เออแน่นไหม
อ่า สวยเลย
เก๋มากเห็นปะ
เออที่สุดนะ
นี่แหละเป็นเมนูแบบว่าถ้ามีของแล้วอย่าไปทิ้งสมมุติว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำอันนี้หมดแล้วมันเหลือเดี๋ยวมันจะเสียไงทำอะไรอีกอะ
เออ เออนี่ไง ก็อย่าทิ้งไง
ทำอันนั้นทำอะไรคะ
อ่าเดี๋ยวคุณดู
เออเลิศเห็นไหม
นะคะ ความความ create ของคนเราเนี่ยนะ
เอาเอาไปทอดก็ได้เนาะ
เออมันก็ทำเอออย่างนี้นะเอออ่า
เออนะบางครั้งก็แน่นเนาะ เออเลิ ศ นี่ไง
นะคะ
เมนูสุขภาพเห็นไหมไม่เห็นจำเป็นต้อง Delivery อะไรมากมาย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณมีเวลาพอสักประมาณวันละสิบห้านาทีก็ทำได้แล้ว
เออจริง ๆ นะ เราดูแล้วมันกินได้หมดนะทุกอย่างแหละใส่ใส่มันเข้าไป
อืม
เดี๋ยวมันก็อร่อย
อืมอร่อยจริงด้วยอ่ะ
เออ อร่อย อร่อยนี่คุณลองกินกับน้ำผึ้งสิอ่ะเอาแค่นี้เอาเอาแค่นี้พอเอาจริง
อืม
ๆ ดิฉันอยากให้คุณกินน้ำผึ้งวันหนึ่งเนี่ยถ้าเรากินน้ำผึ้งได้หนึ่งสักประมาณหนึ่งช้อนชานะ
พอแล้วค่ะ
จะอร่อยมาก
จะอร่อยมากใช่ไหมคะ
แล้วก็สุขภาพดีด้วยอืมอ่ะลองดูลองดู
โอ้รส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  อุ้ยน้ำผึ้ง
มันจะมีความหวานแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลไงคุณเข้าใจไหม
อืมจริงจริง
จริงๆ เออ โยเกิร์ตธรรมชาติเนี่ยบีบน้ำผึ้งเข้าไปยังอร่อยเลย
รส
อย่างนี้จะไม่อร่อยได้อย่างไรอ่ะ
อืม หมดเวลาย่างเบรกก่อนได้ไหมเนี่ยหิวเนี่ยจะกินเนี่ยเบรกกินก่อน
นะคะ <laughs> หิวเหมือนกันเออนะคะอ่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาไปทำได้นะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันนะคะ รอบหน้าว่าเมนู
ค่ะ
diet ของคุณน่ะที่เลิศๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะช่วงนี้พักสักครู่เหอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวแล้วหิวเหมือนกันนะคะ
อืมทำให้ตากล้องกินดีกว่า
นี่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 
ทำให้ตากล้องกินดีกว่า
เออมามาสิมาสิ